สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกับเซียนซองคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆเนาะเป็นบ่ายวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ คลิปนี้นะคะมีที่เด็ดมาฝากอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่เออหลายท่านหลายคนเห็นหน้าเซียนซองแล้วอ้าวเป็นจังไดล่ะคือแต่งตัวจังสีว่าซั่น อากาศมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่เว้าซื่อซะทางบ้านเซียนซองค่ะนะ ดีดีเย็นเย็นหนาวเย็นลมพัดวอยวอยนะคะแต่ว่าแดดแห้งคักแน่โอ้ยได้หาหมวกมาใส่ตอนนี้มานั่งเว้าคลิปอยู่ทงไฮ่ทงนาอากาศก็หนาวแดดก็ร้อนนะคะแต่ว่าเป็นจังไดก็ช่างสิฝนสิตกฟ้าสิฮ้องน้ำสิท่วมนะคะฟ้าดินทลายก็ช่างนะคะเซียนซองมีแนวทางดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้บอกได้เลยว่าเป็นแนวทางที่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชครอคอยมากๆนะคะแนวทางของเลขผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีคุณบอกคุณแม่ เซียนซองบอกแล้วนะคะถ้าเพิ่นได้กลับมามั่นใจหรืออีหยังสินะเข้าปุ๊บปั๊บโหลดนะคะหลุดก็หลุดไม่เกินงวดนะคะเปอร์เซ็นต์เขานี่ถือว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเปรียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขานะคะก็มีบางงวดหลุดเนาะงวดเมื่อกี้เซียนซองเว้าเลยว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมั่นใจแห้งนะคะลงทุนอัดหนักเลยฟันไปที่เลขศูนย์ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่คะวิ่งเลยนะคะไผสิอัดไผสิเมื่อยสิแล่นจัดโลดว่าสั่นศูนย์เม็ดเดียวนะคะเพิ่นจะลงทุนเม็ดเดียวอยู่แล้วนะคะบอกว่าจังได้รัฐบาลไทยต้องมีศูนย์มาแน่นอนผลปรากฏว่าหยังคุณพ่อคุณแม่ เลขบนออกสองศูนย์เก้าเบิ่งดู มาหลักสิบถ้าผู้ใดเอาไปเมื่อยก็ได้นะคะไปแล่นก็ดีเนาะหรือสิเอาไปรูดนี่โศกหมานรับทรัพย์กันนะคะบาทที่นี่มื้อนี้เซียนซองได้ยินข่าวข่าวมาแล้วอ่าข่าวข่าวแววแววบ่แม่นแววแววดอกหนูนี่ล่ะโทรถามเพิ่นเองนะคะเพราะว่าอยากได้ตัวเลขต่องวดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ได้เอาไปพิจารณาลองไปจับใส่ที่ดีที่เด็ดทางอื่นหรือโตที่มีในใจอ่าเอาเลขวิ่งของเพิ่นเนี่ยลองจับเบิงนะคะเพื่อไปเสี่ยงฝันก็ดีเนาะหรือถ้าชื่นชอบไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ดีนะคะลงทุนไว้ก่อนนะคะซื้อก่อนรวยก่อนว่าสั่นเขาว่าเอาเว้ามาหลายปานนี้นะคะก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเซียนซองหน่อยคุณพ่อคุณแม่นะคะคลิปนี้นะคะตั้งใจมากๆนะคะ ที่แรกว่าจะ เอ่อ โทรไปถามพ่อเพิ่นนะคะพ่อผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีว่าได้ต่องวดไปเพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวข้อเอ่อ ได้มาแล้วล่ะแต่ว่ามันยังบ่ทันได้มั่นใจแรงปานใดคือเดี๋ยวพ่อขอเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้ก่อนหาแนวทางเพิ่มเติมก่อนเด้อว่าซั่นหนูก็บ่ได้เดะหนูก็ไปเล่าลือเพิ่นค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไวๆก็เลยบอกว่าอ่าขอเลขวิ่งมาก่อนละกันเออเม็ดเดียวค่ะนะก่อนเด้อจ้ะพ่อนะคะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ลองไปหาหม้องอยู่หม้องจับก่อนนะคะเดี๋ยวเลขจับคู่นี่เฮาค่อยไปฟันกันช่วงใกล้ๆเลขสิออกก็ได้ดอก เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่านะคะต่องวดมานี่ขอปล่อยมาได้บ่ปล่อยโตที่ เอ่อเม็ดเดียวนะคะเลขวิ่งที่เราแม่นๆนี่แหละเออปล่อยมาให้แน่ได้บ่ว่าซั่นพ่อเพิ่นเลยอ้าวๆๆที่จริงก็มีไว้แล้วนะคะเพิ่นก็เลย ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ล่ะเออ ลือลีลาแท้อย่าฟ้าวเด้อเดี๋ยวหนูขออ่ามีอิหยังก็สิเว้าสู่ฟังอีกคุณพ่อคุณแม่ขอขอถามอิหยังก่อนก่อนสิบอกตัวเลขของอ่าผู้ใหญ่ไปใจดีปทุมธานีเนาะ คือ หนูได้ยินแว่วๆมาบุญนำโชคไปได้ที่เด็ดมาคุณพ่อคุณแม่แอบกระซิบแหน่จักหน่อยนะคะแต่ว่าเรื่องที่เด็ดนะคะเซียนซองจะให้บุญนำโชคเป็นคนมาถ่ายทอดเอง มีหมู่บ้านหนึ่งนะคะบุญนำโชคเพิ่นมาเว้าสู่หนูฟังนะอู้คือเป็นตาตื่นเต้นแท้เป็นตาเอาแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เฮาแท้ว่าซั่น เพิ่นถือกันเบิดบ้านว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่หนึ่งห้าห้าหนึ่งงวดเมื่อกี้หั่นน่ะให้เลขมาสามหางนะคะเน้นหนักไปที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเลยโอ้ยเบิดหมู่บ้านบ่ถือแต่หลักเสาหัวว่าซั่นเด้เอาเดี๋ยวจังใดนะคะเรื่องนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากฟังถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้แนวทางตัวเลขอยากให้บุญนำโชคมาเว้าสู่ฟังฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เซียนซองแหน่ว่าอยากได้นะคะรอบุญนำโชคอิหยังก็ว่าไปเนาะอยากได้ก็ได้หรือว่าพิมพ์ว่ารอบุญนำโชคก็ได้นะคะเดี๋ยวให้เพิ่นมาอ่านนะคะเพราะว่าเพิ่นจอบซ่อมเบิ่งคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆถึงเพิ่นบ่ค่อยได้มาออกกล้องกะเพิ่นก็มาตรวจเช็คอยู่ดิว่า เอฟ ซี คิดฮอดเพิ่นบ่อิหยังสินะนะคะแล้วหนูก็สิไปเว้าสู่ฟังถ้ามีคอมเมนต์หลายเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้นะคะเห็นว่าเพิ่นจะเฮ็ดจะสร้างนะคะถ้าเกิดว่าหม้องใดที่คิดว่าจะเฮ็ดจะสร้างแล้วจั่งซี้ หนูรู้สึกว่าตั้งแต่อ่าหาแนวทางมาฝากนี่เนาะ เลขมักเข้านะคะอย่างน้อยๆนะคะต้องเข้าติดต่อกันอย่างน้อยๆ สามถึงสี่ งวดถึงห้างวดติดนะคะเพื่อที่เพิ่นจะได้เฮ็ดได้สร้างที่เพิ่นอยากเฮ็ดน่ะให้มันแล้วจั่งซี้นะเป็นวัดวัดหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวยังไงรอคอมเมนต์นะคะถ้าผู้ใดอยากได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้าคอมเมนต์เยอะได้ฟังได้รู้ได้ตามแน่นอนค่ะเออพูดนะเอาบัดที่นี่เข้าสู่เรื่องเล่าของเฮาในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็คือแนวทางนะคะของ เลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดนี้นะคะที่เซียนซองได้มานะคะพ่อเพิ่นบอกว่าเอาไปให้ เอฟ ซี นะคะลองหาตัวจับเอางวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะคะงวดนี้นะคะไฮมานะคะเพิ่นวิ่งไปที่เลขสามวสันคุณพ่อคุณแม่คะ เน้นวิ่งหนักวิ่งนะคะบนล่างนะคะเม็ดเดียวคือเลขสามนะคะขอโทษขออภัยหลายๆคลิปนี้หนูบ่ได้เอากระดาษมานะคะหนูออกมาข้างนอกแล้วหนูแบบบ่ได้ถือกระเป๋ามาเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอโทษหลายๆนะคะบ่ได้เขียนตัวเลขให้นะคะแต่ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฟังที่หนูพูดสักนิดนึงเนาะเพราะว่า คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขมาแค่เลขเดียวนะคะยังบ่มีตัวจับคู่นะคะพอยังบ่จับให้แต่ว่าแน่ๆก็คือ สามเม็ดเดียวนะคะลองเอาไปพิจารณาดูเนาะและก็ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าสามเป็นตามาบอนะคะหรือว่าเป็นตามาสามยังหรือบ่เป็นตามาถือถือเลขดับอิหยังจังไดฝากคอมเมนต์มาบอกเซนสองหน่อยนะคะคอมเมนต์ได้นะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้นะคะว่าแต่บ่หายบ่ด่ากันนะคะคอมเมนต์สิ่งดีๆแลกเปลี่ยนความเฮงความปังกันนะคะยินดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะงวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนะคะวิ่งไปที่สามนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะโค้งสุดท้ายแต่ก็บ่ได้บ่ได้ใกล้เลขออกบันไดดอกคุณพ่อคุณแม่นะคะพอเพิ่นจะมักปล่อยประมาณกลางๆงวดนะคะวันนี้วันที่ห้าเนาะกะน่าจะประมาณวันที่สิบนะคะน่าจะได้โตจับคู่นะคะแล้วก็มาย้ำกันอีกเทื่อนึงว่าสามยังสิเป็นสามบอเออแปลว่ายังตีแปลว่า พ่อเพิ่นยังสิให้สามบอหรือว่าสิเป็นสามอีหยังนะคะแต่ที่จริงแล้วผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนี่เพิ่นจะ ให้ปุ๊บเนี่ยเพิ่นจะบ่เปลี่ยนตัวเลขนะคะเท่าที่เส้นซองเองเคยนำเสนอแนวทางของพ่อเพิ่นนะคะคือจะฟันตั้งแต่เลขออกเลยหรือจะฟันต่องวดเอียงกันแล้วแต่ถ้าเพิ่นฟันวิ่งตัวใดก็คือเพิ่นจะให้ตัวนั้นเลยนะคะแค่จะมีตัวจับคู่มาเพิ่มหรืออะไรยังไงนะคะก็จะประมาณนี้แต่ว่างวดนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เปลี่ยนตัวเลขไหมหรืออะไรยังไงนะคะก็คอยติดตามกันไปเพื่อพ่อเพิ่นไปได้ข่าวสารมาเนาะไปได้แบบแรงใหม่มาอิหยังสิแรงที่มัน เป๊ะมันปังมากกว่านี้อิหยังสินะเออแล้วเพิ่นอาจจะเปลี่ยนหยังสินะคำว่าอาจจะนะคะไม่ใช่ว่าพ่อจะเปลี่ยนนะคะอันนี้หนูหนูพูดในส่วนที่เพื่อเพื่อไว้จักหน่อยนะคะแต่ว่าหนูกะ มักอยู่นะคะเลขสามนะคะมักน้ำเพิ่นอยู่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลองเอาไปพิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านถ้าเกิดว่าชอบถ้าเกิดว่าคิดว่าจะมาสามอะไรฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครอยากได้เลขเลขจาก ที่ว่าหนูเว้าสู่ฟังค่ะนะที่อยากให้บุญนำโชคมาคุยมาเว้าสู่ฟังค่ะนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์เยอะมีสิทธิ์เยอะค่ะ <laughs> อยากให้คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์ซื้อดอกเนาะอ้าวโอเคนะคะคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะกับบ่มีอีหยังจะนำเสนอแล้วเนาะผู้ใดสนใจครีมกะติดต่อมาเด้อจ้าพร้อมส่งนะคะยังมีของพร้อมส่งอยู่นะคะความสวยความงามนะคะหน้าขาวหน้าอ่าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำหน้าไม่มีความสอความใสหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆติดต่อมาหาหนูได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยลงให้ทุกคลิปเลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค้นหาปุ๊บนะคะซื้อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชคสามเนาะให้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งข้อความไว้นะคะว่าสนใจครีมเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้เองนะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะจะสองจะขอจบไว้แค่นี้เนาะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็คลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ